สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เล็กจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับตัว Sakana Collagen X สิบ ของ Rosegold นะคะ เป็นตัวที่เล็กทานอยู่ในทุกๆวันนะคะทุกคน หลายคนถามมาว่ากินกี่วันถึงขาว กี่วันถึงใส โดยส่วนตัวของเล็กเองนะคะที่ทานมาเล็กรู้สึกว่า สาม วันแรกของเล็กอาจจะรู้สึกถึงความนุ่มลื่นของผิวนะคะ ผิวจะดูนุ่มลื่นขึ้น พอหลังจากทานไป เจ็ด วันก็จะรู้สึกเลยว่าหน้าดูกระชับขึ้น รูขุมขนดูกระชับขึ้นนะคะ ทุกคนดูได้เลย จากฝ้ากระจุดด่างดำเมื่อก่อนเล็กเป็นฝ้ากระจุดด่างดำค่อนข้างที่จะเยอะมากนะทุกคนมันก็ค่อยๆจางลงนะคะ ขอตอบไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าเห็นผลในกระปุกแรกเลยเพียงแค่ สิบสี่ วันเท่านั้นเองนะจ๊ะสำหรับใครที่ถามเข้ามาว่าตัว Sakana Collagen หนึ่งกระปุกมีกี่เม็ดแล้วทานได้กี่วันนะคะทุกคน ตัว Sakana Collagen มี สิบสี่ เม็ดนะคะ ทานได้ สิบสี่ วัน แต่ถ้าใครอยากเห็นผิวแบบเร่งด่วนแบบว่าอยากเห็นผลเร็วๆอย่างนี้ จัดไปเลยค่ะวันละสองเม็ดนะคะ เห็นผลรู้เรื่องภายใน เจ็ด วันค่ะทุกคน ตัว Sakana ช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะ ตัว Sakana จะเข้าไปช่วยทำให้ผิวเราดูอ่อนเยาว์ ทำให้เอ่อเสริมสร้างกระดูกของเรานะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเราดูแบบว่ากระจ่างใสขึ้น ผิวดูมีออร่ากระจ่างใสขึ้น ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำรอยสิวสำหรับใครที่เป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระ คือแบบว่าเห็นผลได้อย่างชัดเจนดูอย่างเล็กก็ได้ค่ะ เป็นฝ้าเป็นกระของเขาจะค่อยๆจางลง เห็นผลภายใน สิบสี่ วันนะทุกคน หรือใครชอบแบบเร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ย ทานวันละสองเม็ด เห็นผลภายใน เจ็ด วันจ้า เล็ก confirm เพราะว่าได้ทานมาแล้วเห็นผลได้อย่างชัดเจน ผิวดูมีออร่าขึ้นนะทุกคนดูเป็นยังไง คือชอบมากนะจ๊ะตัวนี้ทำไมตัว Sakana Collagen ถึงได้แพงกว่าคอลลาเจนอื่นๆทั่วไปตามท้องตลาดนะคะทุกคน เล็กก็อยากจะบอกไว้ตรงนี้เลยว่าตัว Sakana Collagen ของเราไม่ได้ใส่แค่ตัวคอลลาเจนเท่านั้น เรายังรวมถึงใส่อาหารผิวต่างๆมากมายถึง สิบเอ็ด ชนิดเข้าไปแล้วก็ทำการพัฒนาผลิตให้เป็นโมเลกุลที่ค่อนข้างที่จะเล็กจะเล็ก แล้วก็ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างรวดเร็วนั่นเองจ้ะ กินต่อเนื่องมีผลข้างเคียงหรือมีสารตกค้างไหม ขอตอบไว้ตรงนี้เลยค่ะว่าไม่อย่างแน่นอนค่ะ ตัว Sakana คอลลาเจนของเราจะดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องทำการผ่านไปถึงไต ไม่ทำให้ไตทำงานหนัก เพราะว่าตัว Sakana ของเราจะซึมเข้าสู่ร่างกาย ทำให้ร่างกายดูดซึมไปใช้ประสิทธิภาพในร่างกายได้อย่างชัดเจน และเห็นผลได้อย่างชัดเจนค่ะ คอลลาเจนแบบ softgel ดีกว่าคอลลาเจนแบบผงแบบเม็ด ตอบอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยก็คือทานง่ายไม่คาวนะคะ เพราะว่าตัว softgel ของ Sakana คอลลาเจนทำมาจากปลานะคะทุกคน ปลาไม่ใช่ไม่ใช่ปลาทะเลนะ แต่เป็นปลาปลาน้ำจืดนะคะทุกคน คนที่แพ้อาหารทะเลสามารถทานได้ แล้วก็ย่อยสลายภายในร่างกายได้อย่างรวดเร็ว เพราะแล้วก็ดูดซึมไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ไม่ใช่ย่อยลงไปในลำไส้แล้วก็ออกมาทางครี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน มันไม่ใช่นะ ของเขาจะลงไปลำไส้แล้วก็ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเลย นำ ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้เลยนะจ๊ะ Sakana คอลลาเจน เอ็กซ์ เท็น มีอย.ไหม ผลิตที่ไหน ตัว Sakana คอลลาเจน เอ็กซ์ เท็น มีอย.จากทุกคน มีอย.ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอน เอ่อผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ไม่ได้นำเข้าสารสกัดใดๆแต่อย่างใด มีโรงงานอยู่ประเทศญี่ปุ่น ผลิตแล้วก็นำเข้ามาในประเทศไทยเลยจ้า ไม่ได้นำสารสกัดใดๆเข้ามาผลิตในประเทศไทยจ้า เป็นยังไงบ้างคะทุกคน จาก คิว แอนด์ เอ ที่เล็กได้ตอบคำถามจากหลายๆคนที่ถามเข้ามา นู่นนี่นั่นมากมายนะคะ เล็กก็ขอตอบไว้ตรงนี้เลยว่า การที่เล็กเลือกทาน Sakana คอลลาเจน เอ็กซ์ เท็น ด้วยเหตุนี้ค่ะ เหตุนี้ถึงตัดสินใจในการเลือกทานลองทานแล้วก็มันเห็นผลชัดเจน เล็กก็เลยอยากจะมา แชร์ให้ทุกคนได้รู้ว่า มันดียังไง Sakana คอลลาเจนมันดียังไง ทำไมมันถึงมีราคาค่อนข้างสูง ที่ราคาค่อนข้างสูงก็เพราะว่าเขามีสารสกัด ดีๆแบบพรีเมียมมากมายนะคะ ที่เข้ามารวมอยู่ในเม็ด softgel นี้นะคะ ไม่ได้มโนแต่อย่างใด ถ้าไม่ดีจริงผิวของเราก็จะไม่ดีขึ้นถูกไหมคะ แต่นี่คือผิวดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงของผิวของเล็ก คือดีขึ้น สุขภาพผิวดีขึ้น ทุกคนก็เห็นได้อย่างชัดเจน เห็นไหมคะว่าการเลือกสิ่งที่ดีถึงแม้ว่ามันจะมีราคาค่อนข้างสูง แต่เราเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเราเอง เอ่อ มันคือความมั่นใจของเราที่เราทานแล้วไม่มีผลกระทบไม่มีผลข้างเคียงที่ทำให้เราแย่ลงแย่ลงนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะกับ Sakana คอลลาเจน เอ็กซ์ เท็น ถ้าใครสนใจหรือยังไงติดต่อเล็กหลังไมค์ได้นะจ๊ะทุกคน วันนี้เล็กมีโปรโมชั่นมาแจกให้กับทุกๆคนค่ะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย